สวัสดีเด็กทุกคนนะครับวันนี้ในส่วนของวิชาสังคมศึกษาศาสนาและก็วัฒนธรรมนะครับ ใน หัวข้อเรื่องของเศรษฐศาสตร์ในชีวิตประจำวันนะครับ ตรงกับมาตรฐานการเรียนรู้ตัวชี้วัดที่ส 3.2 นะครับการ ใช้บัญชีรายรับรายจ่ายนะครับวิเคราะห์การใช้จ่ายที่จำเป็นและเหมาะสมนะครับ วันนี้นะครับคุณครูจะมาเน้นย้ำในสอนในเรื่องของการวางแผน นะครับนำเงินที่ เหลือมาใช้จ่ายอย่างเหมาะสมนะครับแล้วก็มีวิธีการบันทึกข้อมูลด้วยนะครับตามใบงานที่คุณครูแนบไปแล้วนะครับคือใบงานที่6นะครับ ทีเนี้ยสมมุตินะครับคุณพ่อคุณแม่ให้เรา เงินเราวันละ40 บาท นะครับเราใช้จ่ายไป ซื้อของต่างๆไปซื้อขนมบ้างซื้อน้ำกินบ้างซื้ออะไรบ้าง20 บาท นักเรียนจะเหลือเก็บวันละ20 บาท นะครับ ใช้ไป20นักเรียนเหลือเก็บ20นะครับเพราะฉะนั้นถ้านักเรียนเหลือเก็บวันละ20 บาท1เดือน30 วันนักเรียนก็จะมีเงินเก็บ600 บาท นะครับ ใน1ปี12เดือนนะครับ1ปีมี12เดือน นะครับ นักเรียนก็จะมีเงินเก็บทั้งหมด 7,200 บาท ตอนนี้เราเป็นเด็ก9ขวบตอนอายุ19ถ้าเราเก็บไว้เป็น10ปี นะครับเดือนวันละ20 บาทเก็บทั้งหมด10ปีเราจะมีเงินเก็บทั้งหมด 72,000 บาท นะครับ เป็นเงินที่เยอะใช่ไหมครับแค่เก็บวันละ20 บาทนะครับเด็กๆครับ ถ้านักเรียนรู้จักเก็บออมนะครับเอามาใช้จ่ายอย่างเหมาะสมนะครับนักเรียนก็จะมีเงินเก็บนักเรียนโตขึ้นอายุ29ปีเก็บไป20ปีนักเรียนก็จะมีเงินเก็บแสนกว่าบาท นะครับเพราะฉะนั้นนักเรียนควรจะเก็บเงินออมเงินไว้นะครับไปฝากธนาคารไว้เพื่อให้ได้ ดอกเบี้ยกลับมานะครับ ในส่วนของวันนี้นะครับใบงานนะครับที่คุณครูให้ไปแล้วนะครับใบงานที่6นะครับใบนี้นะครับ นักเรียนก็ ดูใบงานนะครับดูประกอบ ดูคลิปประกอบการทำใบงานไปนะครับรายรับของฉันนะครับหัวข้อแรกนะครับรายรับของฉันวันละกี่บาทนักเรียนก็เขียนลงไปนะครับรายจ่ายนักเรียนซื้อขนมอะไรบ้างนักเรียนก็เขียนลงไปว่าเท่าไหร่นะครับส่วนเหลือวันละกี่บาทนักเรียนก็เขียนลงไปนะครับอันสุดหัวข้อที่4เวลา1เดือนเนี่ย นักเรียนจะมีเงินเก็บเท่าไหร่ถ้าสมมติว่านักเรียนเก็บวันละ20 บาทนะครับ1เดือนเด็กๆก็จะมีเงินเก็บ600 บาท นะครับ เพราะฉะนั้นนักเรียนควรเก็บเงินออมไว้นะครับแล้วก็ในตารางนะครับ รายการนำเงินที่เหลือจ่ายมาใช้ นะครับนักเรียนใช้จ่ายอะไรบ้างนะครับใน แต่ละวันนะครับนี่นักเรียนเก็บไว้1เดือนเนี่ยนักเรียนเอามาใช้จ่ายอะไรบ้างเช่น นำมาใช้จ่ายค่าน้ำ ให้คุณพ่อคุณแม่นะครับนำมาจ่ายกับข้าวให้คุณพ่อคุณแม่อย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันหรือบางคน จะเก็บ ไว้หมดเลยในธนาคารก็ได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเหตุผลของแต่ละคนแต่ละบ้านก็จะไม่เหมือนกันนะครับ นักเรียนใช้สมมุติว่าข้อ1นักเรียนตอบว่านำมาใช้จ่ายค่าน้ำให้คุณพ่อคุณแม่มีความเหมาะสมไหมความเหมาะสมยังไง นะครับเพราะอะไรเหตุผลอะไรนะครับนักเรียนก็ทำมา ถามว่าจำเป็นต้องทำครบ10ข้อไหมไม่จำเป็นนะครับบางคนแต่ละบ้านแต่ละคนก็มีเหตุผลไม่เหมือนกันนะครับนักเรียนก็ ทำใบงานอันนี้มานะครับช่องแรกก็คือเงินที่เหลือนักเรียนนำไปใช้อะไรนะครับช่องต่อไปนักเรียน นำเงินมาและนักเรียน ไปใช้ อย่างนี้เพราะอะไรนะครับ มีเหตุผลอะไรนักเรียนก็ทำมาในตารางนะครับทำมา2ข้อก็ได้3ข้อก็ได้4ข้อก็ได้5ข้อก็ได้แต่ละคนไม่เหมือนกัน หรือใครจะบอกว่าหนูเก็บเอาเงินเก็บฝากธนาคารหมดเลยได้ไหมก็ได้เหมือนกันนะครับ แค่ให้นักเรียนบันทึกให้เป็นลายลักษณ์อักษรนั่นเองนะครับ ในใบนี้นะครับเป็นใบงานที่6นะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของเงินออมเนี่ยนักเรียนควรจะเก็บไว้นะครับ เพื่อ เวลาเราเดือดร้อนอะไรเนี่ยเราก็มีเงินใช้ได้นะครับ ส่วน ใบงานอันนี้นะครับเด็กๆทำเสร็จแล้วก็เด็กๆก็ถ่ายรูปส่งให้คุณครูนะครับ ทางไลน์กลุ่มของนักเรียนนะครับทำมา2ข้อก็ได้3ข้อก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นครบ10ข้อนะครับ แล้วแต่ เหตุผลของแต่ละคนนะครับโอเคนะครับ ในส่วนวิชาสังคมนะครับ วันนี้คุณครูก็ ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ